เมื่อคืนที่ผ่านมากลางดึกฮะนายกอนุทินลงพื้นที่ไปอีกแล้ว
อืม
เนี่ยคือวันก่อนเนี่ยไปตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ช่วงเช้าทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นช่วงดึกหลังถวายสัตย์แล้วก็ประชุมครม.นัดพิเศษ
ก็ไปอีก
แล้วมาเมื่อวาน
เออ
นะไปอีกช่วงดึกฮะ
ค่ะ
ตอนประมาณสักห้าทุ่มฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา
อืม
รัฐมนตรีมหาดไทยนายกคุณอนุทินชาญวีรกูลนะ
ค่ะ
ไปตรวจพื้นที่ที่กำลังแก้ปัญหาถนนยุบถนนสามเสนบริเวณหน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์รายละเอียดเพิ่มเติมด้วยครับ คือตอนนี้เนี่ยประเด็นที่ กำลังทำอยู่เนี่ย ก็คือ การอุดรอยรั่วต่างๆไม่ให้ดินเนี่ยมันสไลด์เข้าไปในอุโมงค์หรือน้ำไหลเข้าไปในอุโมงค์อีก
อืม ค่ะ
แล้วสถานการณ์คงที่แล้วตอนนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ถัดมา หลังจากนี้คอนกรีตแห้งเซ็ตตัวเสร็จอุดรูรั่วเสร็จก็เอาหินคุกเอาอะไรไป
อืม ค่ะ
ส่วนพื้นดินข้างบนผิวจราจร
พื้นถนนค่ะ
จะดำเนินการให้เสร็จได้ภายในสองสัปดาห์
ค่ะ
อันนี้คือข้อมูลจากคนทำงาน
ค่ะ
แล้วนายกก็เปิดเผยเมื่อคืนนี้ ว่าสองสัปดาห์
ค่ะ ซ่อมถนน
กลับมาวิ่งได้ข้างบน
อืม
ส่วนข้างล่าง
สถานการณ์น่าจะอยู่
เขาก็กำลัง
แล้วนะครับ
ซ่อมกันต่อ
แล้วก็
ค่ะ
แต่ข้างบนเราวิ่งได้แล้ว
มีการ เสริม
นะส่วนข้างล่างใช้เวลาเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องเทคนิคที่เขาทำแต่เอาที่ประชาชนจะได้รับผลกระทบเนี่ย
ค่ะ อืม ต้องแก้ปัญหาก่อน
สองสัปดาห์
ใช่
แก้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
และอีกประการหนึ่งก็คือความปลอดภัย ตรงไหนเสี่ยง นะโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องทำให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สำคัญมากคนสัญจรไปมานะแล้วก็โชคดีที่ไม่เกิดความสูญเสียผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตไม่มี
ค่ะ
แต่เราก็ต้องตื่นตัวตลอดเหตุการณ์แบบนี้ นะ ทีนี้นายกให้รายละเอียดเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ให้เครดิตฝ่ายต่างๆที่ลงไปในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
พูดถึงดรเอด้วย
อืม
นะพูดถึงทีมวิศวกรต่างๆ
ค่ะ
นะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติม
สถานมากไปกว่านี้
ตัวตัวสถานีตำรวจโครงสร้างยังแล้วก็ฐานรากนี่ยังยังยังดีอยู่ไหมครับเท่าที่ฟังจากรายงานที่เราตั้ง
ตัวไหนนะ
สถานีตำรวจ
สถานีไม่ต้องกังวลเพราะสถานีนี้ ที่มันอยู่อยู่เห็นไหมว่า ส่วนที่ดินสไลด์ลงไปก็เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ไม่มีไอ้ตัวกำแพง กันดินหรือภาษา ภาษาเทคนิคเขาเรียก retaining wall หรือ diaphragm wall เนี่ย มัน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 ยันอยู่ตรงนั้นมันก็จะมีโครงสร้างอยู่ เราก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุชัชวีด้วยไปออกเนี่ยดูรายการของท่านน่ะ ชัดเจนนะครับที่ท่านอธิบายให้ผู้คนได้ฟังว่าส่วนที่อยู่ภายนอกกำแพง สถานีเนี่ยไม่ ตรงนี้มันอาจจะมีความเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา มา จัดการกับสถานการณ์ตรงนี้นะครับความกว้างความยาวความกว้างความยาวความลึก ก็ ประมาณสามสิบคูณสามสิบแล้วก็ลึกประมาณ สักยี่สิบเมตรนะครับก็ถ้าถ้าเราจะดูปริปริมาตรของ ดินที่เราจะต้อง ถมใส่เข้าไป เพื่อที่จะคืนพื้นที่นะครับเพื่อที่จะสามารถลาดยาง บนบนพื้นผิวการถนนได้เนี่ยก็สามสิบคูณสามสิบก็เก้าร้อย เก้าร้อยคูณยี่สิบก็เท่าไหร่ หมื่นแปดหมื่นแปดแต่ว่ามันมีดินเดิมอยู่สไลด์เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นเป็น slope อยู่อ่ามันก็ เดาว่าก็น่าจะใช้ คิวดินหรือคิวหินคุกทั้งหลายก็ไม่น่าจะเกินหมื่นห้าซึ่งก็ไม่ใช่เป็นจำนวนที่ ที่มาก มากมายอะไรนะครับก็ ต้องเร่ง ตอนนี้เราปิดการจราจรทั้งหมดเพราะฉะนั้นผู้รับจ้างเขาก็จะเร่ง ทำงานมากไปกว่านี้
ตัวตัวสถานีตำรวจโครงสร้างยัง
ที่นายกบอกว่า ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ไม่ใช่สถานีตำรวจสามเสน
ค่ะ
คือตัวสถานี
เออ สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ค่ะ
นะไอ้ตัวสถานีไม่มีปัญหาเพราะว่ามีกำแพงดินแล้วโครงสร้างแข็งแรงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้วางใจได้ โรงพยาบาลวชิระพยาบาลไม่มีปัญหา
ค่ะ
ดรเอก็บอกเฮ้ยอันนี้ไม่กระทบ
อืม
แต่ตัวสถานี
อือฮึ
ตำรวจอะที่เสาเข็มหายไปนะ
เออสน. ใช่
อันนี้ต้องเข้าไปแก้ไขเบื้องต้น
พบจุดเสี่ยงเลยค่ะ
นะ นี่ท่านนายกพูดเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ